สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้จะพามาทำใบไม้นะคะ จากกัมเพสนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะพี่แมวทำไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้นะ นี่ เล็กก็มีค่ะ นี่นะคะ สีอ่อนหน่อย สีอ่อนสีแก่นะคะเอาละค่ะ อันนี้แห้งแล้วเนี่ยพี่แมวมาโชว์นี่นะคะ เก็บไว้อ่ะ มาจ้ะ มาค่ะมาเริ่มกันเลย นี่นะคะ กัมเพสของเราค่ะกัมเพสกัมเพสอ้าว นวดนวดให้เนียนเนียน ครึ่งครึ่งครึ่งนะคะไม่ติดมือใช้ได้อ่ะกดลงไปหน่อย ลูกกิ้งอ้าวทา หรือที่รูเนี่ยนะคะ โลไปเลยค่ะ ตามความหนาที่เราต้องการคือตัวนี้ที่วัดความหนานะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ มาจ้ะ เราจะมาใช้ เครื่องตัด อันนี้เป็นพิมพ์ตัดดอกไอ้ใบไม้นะคะไม่ใช่ดอกไม้ขอโทษค่ะ เป็นใบไม้อ่า นี่นะคะ ปกติเขามีสามไซส์นะแต่อันนี้พี่แมวใช้ไซส์เล็กเพราะพี่แมวใช้อันเล็กนะเพราะว่าจะไปแต่งคัพเค้กเนาะไม่ใช่คัพเค้กอันใหญ่เป็นคัพเค้กอันเล็กอ่ะ แตะแป้งข้าวโพดหน่อยเคาะเคาะ นะคะ เคาะหน่อยอ่ะกดค่ะ กดแล้วก็ขยับตัดนะคะหมุนก็ได้ขยับเพื่อที่จะให้เขาขาดติดออกมาแล้วค่ะ ทีนี้ลายเห็นไหมเขาจะเรียบไม่มีลายด้านนี้ลายนะจะอยู่ข้างใน ตัวนี้คือกดลาย เราจะกดลงไปแล้วลายเขาจะออกมาอาจจะให้ดูนะ กดปุ๊บ อ่ะเดี๋ยว ดันออกมาค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่มาจะให้ดูลายเห็นไหมคะ นี่จ้าจะติดแป้งข้าวโพดหน่อยนะคะเดี๋ยวปัดนะ อ่ะมา อ่ะมาค่ะ เอาแป้งปัดแป้งข้าวโพดออกก่อนท่านผู้ชมจะได้เห็นลาย เห็นไหมคะ นี่นะจ๊ะ เออลายสวยไหมล่ะ อ่ะมาดูค่ะนี่จะเป็นใบไม้ไซส์ใหญ่ของพี่แมวนะคะ เมื่อกี้ไซส์เล็กอ่า ไซส์ใหญ่มาดูกัน นี่ค่ะ ตัดเลยเห็นไหมออกมาแล้ว กดให้มีลายหน่อยแล้วก็ดันค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวปัดก่อนนะ ปัดแป้งข้าวโพดออกก่อนนิดหน่อย อ่า โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ให้ดู นี่ไซส์เล็กของพี่แมว นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่พี่ใหญ่กว่านี้นะคะ เล็กกลางแล้วมีใหญ่กว่านี้ แต่พี่แมวไม่ทำเพราะว่าไม่รู้จะไปแต่งกับอะไร เพราะว่าส่วนมากจะทำคัพเค้กถ้วยเล็กค่ะ โอเคนะคะ วิธีทำใบไม้ค่ะ อ้าว นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แชร์กันเยอะๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ มาจ้ะ เรามาดูวิธีการทำเกสรกันนะคะ อันนี้พี่แมวก็มีส่วนมากจะเป็นสีขาวเยอะเนาะ เดี๋ยวพี่แมวจะทำสีเขียวกับสีเหลืองเพิ่มนะคะ อ้าวเดี๋ยว ให้ดูพิมพ์ของพี่แมวพิมพ์คัด cutting ตัว cutting นี่นะจ๊ะ นี่ มีหลายขนาด เลือกให้เหมาะสมกับเอ่อ ดอกไม้นะคะว่า ตรงกลางเกสรจะขนาดไหนอันเล็กอันใหญ่นะคะแล้วแต่นี่เขาจะเป็นทรงกลมๆนะ เอาละค่ะพี่แมวจะใช้สองไซส์นี้นะ ซึ่งพี่แมวก็ บอกขนาดไม่ได้เพราะว่ามันเขาไม่ได้เขียนไซส์มาเนาะแต่เขาจะเรียงมาเลยอันเล็กอันใหญ่ไล่กันลงมา มีเล็กกว่านี้อีกเลยนะคะเนี่ย เล็กมากแทบจะอะไรอะ แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นไอ้นี่ <laughs> เป็นที่กด เหมือนหัวตะปูอ่ะเอาสองไซส์ก่อนละกัน มาดูกันนะคะ อันใหญ่ก่อนเนาะ แตะแตะ ถ้าเกิดว่ามีเศษแป้งข้าวโพดมากก็เอาออกนะคะอ่า วิธีทำก็คือ พี่แมวจะไม่กดแล้วหมุนหมุนก็พิมพ์ตัวใหญ่นะพี่แมวจะใช้กดหน้ากดหลังแบบนี้ค่ะนะ เนี่ยแค่นี้เขาก็ออกมาแล้วเพราะเขาเอาเล็ก ถ้าเกิดเขาติดพิมพ์เอ่อติดพิมพ์อย่างนี้ติดตัวคัตติ้งอย่างนี้นะคะให้เขี่ยออก เขาจะมีลายนิดๆนะ เหมือนเป็นตุ่มๆพี่แมวเอามาจากเอ่ออะไรอะ พิมพ์ตรงกลางดอกทานตะวันเห็นไหมคะอืมมองไม่เห็นสิเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นตุ่มๆ เห็นไหมคะ อุ้ยหลุดแล้ว โทษนะคะ เป็นตุ่มๆ เล็กๆ เนี่ย นะ โอเคจ้า อ่ะ เดี๋ยวใส่โฟมไว้ก่อน นะคะ มา กดเบาๆไป ขยับหน้าขยับหลังนะคะ แบบนี้ เนาะ ขยับหน้าขยับหลัง อ้าว อ่า ต่อไปตัวเล็กมั่ง นี่นะคะ แตะแตะ นี่ค่ะ ขยับหน้าขยับหลังค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่แมวให้ดู ใกล้ๆ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เล็กกับใหญ่ นี่อันนี้ใหญ่นะ เนี่ย นี่ พี่แมวใช้ไซส์ใหญ่นี่ก็เล็ก เราต้องรู้ขนาดของดอกไม้เราด้วยนะ อ่ะ ปัดฝุ่นออก ไอ้ปัดฝุ่น ปัดแป้งข้าวโพดออกหน่อย แล้วก็มาดึงออกนะคะ ดึงออกอย่างเงี้ยง่าย เพราะเขามีรอยตัดอยู่แล้ว นี่จ้ะ อ้าว ไซส์เล็กใส่ลงไป วางไว้ก่อน นี่นะคะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวอันนี้วางแยกไว้ก่อน เดี๋ยวทำสีเหลืองก่อนนะคะ มาทำสีเหลืองกันต่อค่ะ อ้าว อันใหญ่นะ กดหน้ากดหลังแค่นั้นแหละ ให้เป็นรอยขาดน่ะ อ่า กด อันเล็กจ้า พี่แมวชอบทำดอกไม้อันเล็กๆ พี่ว่าพี่แมวว่ามันจุ๋มจิ๋มน่ารักดี <laughs> ยิ่งเอาไปแต่งให้เค้ก เอ่อ คัพเค้กเด็กๆเนาะ น่ารัก เรียบร้อย มีทั้งเกสรใหญ่ เกสรเล็ก เห็นไหมคะ ไซส์เขาจะเท่ากันเลยเนี่ย ถ้าพี่แมวปั้นมือเอานะคะ ไม่เท่าหรอกค่ะ อ่ะ มาแกะกันเลย อันนี้สีเหลือง เมื่อกี้สีเขียวอยู่ไหนเอ่ย นี่ ทำสองสีนะคะ แล้วก็ค่อยๆลอกเนี่ย เพราะเขาเขามีรอยตัดรอยขาดอยู่แล้ว เราก็ดึงออกมาง่าย เห็นไหมคะ ช่วงนี้เขาก็จะมี ดึงออกมาง่ายแล้วก็ค่อยๆแกะ เขาก็จะมีรอยติดมาหน่อยแล้วก็ดันๆเข้าไปนะเศษชิ้นส่วนที่ติดติดมา ดันเข้าไปเลย นี่ค่ะ เพราะว่า กัมเพสเขาเนี่ย นิ่มมาก อ่ะ นี่นะคะออกแบบนี้เลยนะถ้ามีชิ้นส่วน เขาจะเล็กเขาจะหลุดมือบ่อย ก็ก็อย่างนี้นะ อ่าเอาออกให้หมดเลยค่ะอันนี้สีเหลืองอ่าเดี๋ยวพี่แมวมาทำต่อสีเขียว อันนี้สีเหลืองก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เนี่ย เขาเหมือนกับเป็นรอยอะไรอ่ะเคยเห็นกระดาษไหมคะมีรอยปะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดึงออกมาได้เนี่ย เราก็จะแกะออกมาเลยตามนี้นะ ข้างๆเขาก็จะติดใช้ นิ้วดันค่ะนะคะ ให้เขากลมๆ แค่นี้ โอเคแล้ว นะคะอ่า อามาจ้านี่จ้านะคะเกสรของพี่แมว อันนี้ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้แห้งแล้วค่ะ นะคะ อันเล็กๆเนาะ ทิ้งไว้เขาแห้งสักเอ่อวันสองวันให้แห้งสนิทนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาตกแต่งค่ะนะคะ เอาละค่ะถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะถูกใจอย่างไรก็ช่วยกดแชร์กันเยอะๆกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะไปละค่ะ